สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันยามเย็นกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นผมมาอัปเดตนะครับแม่วัว แม่วัน ตัวนี้แม่อิงฟ้านะครับชื่อของเขา ที่คลอดลูก ไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นลูกเพศเมียนะครับอายุเดือนกว่านะครับ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับซึ่งผมก็ลงคลิปไปแล้วว่า เขามีอาการเป็นสัดนะครับลูกแค่อายุเดือนกว่า มีอาการเป็นสัดชัดเจน วันนี้ผมก็เลยเตรียมความพร้อมนะครับนั่นคือ ล้างมดลูกนะครับ เราทำการล้างมดลูก โดยใช้น้ำยาทีด้า นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับของชื่อการค้าของของ มหาลัยเกษตร นะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ เป็นสมุนไพรพวกว่านชักมดลูกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ใช้ดีนะครับ ใช้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีนะครับล้างแล้วก็ ฉีดยาบำรุงนะครับบำรุงระบบสืบพันธุ์ เอ ดี อี สาม อี นะครับ คาโดซานนะครับแล้วก็ถ่ายพยาธิเบอร์มิก แล้วก็พวกเพนไดสเต็ปนะครับ ยา แก้มดลูกอักเสบนะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่เราจะได้ ผสมนะครับ ก่อนที่เราจะผสมเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้แม่บัวนะครับทั้งถ่ายพยาธิทั้งบำรุงระบบสืบพันธุ์ เพื่อที่จะ รองรับการมีลูกนะครับเพราะว่าเขาเป็นสัดสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็รอแค่ เดี๋ยวเป็นสัดอีกรอบหนึ่งผมก็จะทำการผสมนะครับโดย จะใช้น้ำยาน้ำเชื้อแยกเพศ เพราะว่า ลูกเขา เพศเมียนะครับรอบนี้ รอบต่อไปถ้าไม่แยกเพศนี้มีโอกาสที่จะได้ตัวผู้ ดังนั้นก็เลยต้องใช้สูตร ในการใช้น้ำเชื้อแยกเพศนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการสั่งซื้อมาไว้นะครับ เพื่อที่จะรอการเป็นสัดของเขา ในรอบหน้านะครับ รอบหน้าก็น่าจะประมาณ ประมาณวันที่ยี่สิบ ประมาณยี่สิบแปดนะครับ ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นสัดชัดเจนไหมพร้อมไหมนะครับเพราะว่าน้ำเชื้อเป็นน้ำเชื้อแยกเพศซึ่งมีมูลค่านะครับมีมูลค่าดังนั้นเราต้องชัวร์ เราต้องชัวร์ในการผสม ไม่ว่าจะเป็นการเป็นสัด การยืนนิ่งนะครับ ต้องเป๊ะๆแม่นยำนะครับ แล้วก็ชั่วโมงที่ผสมเพื่อที่เราจะได้ไม่สูญเสียน้ำเชื้อไปเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่เปลืองอาหาร ไม่เปลืองอาหาร อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับ โอกาสที่จะติดง่ายก็สูงเพราะว่า แม่วัวตัวนี้เราล้วงไปแล้วมัน คือระบบสืบพันธุ์ดีนะครับ คอมดลูกไม่มีคดเคี้ยวนะครับ ตรงดิ่งเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มีขนาดที่พอดีนะครับ สมบูรณ์ ไม่ได้เล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้คดเคี้ยว มากมายนะครับ ถือว่าง่ายแล้วก็ มันก็จะดีนะครับ ในการผสมเทียมนะครับ ในการเดินทางของน้ำเชื้อนะครับ ก็มา เล่าสู่กันฟังนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะขุนนะครับ เพิ่ม body นะครับ เฟรมให้เขาใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีความสมบูรณ์มากกว่านี้นิดนึง อันนี้ลูกดูดนมไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่ถือว่าผอมมากนะครับ ก็ยังพอรับได้ ก็คาดว่าเดี๋ยว ให้ลูก สักสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆหรือสามเดือนก็จะแยกเลยนะครับ เพราะว่าลูกเริ่มกินอาหารข้นแล้วนะครับ เก่งๆด้วยนะครับ ก็จะแยกนะครับ แยก ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ แม่อิงฟ้านะครับ ส่งลูกสวยนะครับ ตัวนี้ ส่วนน้ำเชื้อจะใส่ตัวไหนก็คอยติดตามแล้วกัน วันนี้ผมก็ล้างมดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เนื่องจากว่า ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็รอโอกาสหน้าละกันตอนผสมแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ท่านใดที่ชมอยู่แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ แค่กดติดตามนะนิดเดียวนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ